สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันหลังหวยออกนะคะทุกคน โอ้ยแอดมือสั่นปากสั่นโอ้ดีใจกับทุกคนด้วยนะคะหนึ่งเด้งเลยนะคะโอ้ยทุกคนมาปรึกษากันนะคะ ทุกคนมาปรึกษากันโอ้ขอบคุณหลายๆท่านนะคะ แล้วก็ขอบคุณตัวเองขอบคุณสูตรขอบคุณหลาน ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างใครหมานใครเฮงใครปังนะคะแอดดีใจด้วยนะคะ ดีใจเชื่อว่าทุกท่านหลายๆท่านคงได้กันล่ะค่ะเพราะตอนสุดท้ายมาฟันหนึ่งกันนะคะ ทุกคน มาเด้อมารายงานโตค่ะผู้ใดหมานค่ะ เต็มเต็มทุกคน เดี๋ยวแอดเขียนก่อนผลหวยนะคะ มือสั่นค่ะ ว้าย16หางค่อยได้เงินแล้ว16หางค่อยโหใครได้ไหมคะตารางแตก3ตัว ตารางแตก3ตัวแล้วนะคะเสียดายที่แอดไม่ได้เอา196 296 396ให้นะคะเป็นตัวเจาะเลยนะคะ ปกติจะเขียนให้เนาะเขียนให้ตลอดวันนี้ไม่ได้เขียนนะคะ เต็มเต็มค่ะ2วินเลยแอดนะคะนี่นะคะทุกคนนี่ มันมาออกจริงๆด้วยนี่ที่แอดเขียนให้นะคะ196 096 196 296นี่นะคะทุกคน2วินคอยดีใจนะคะดีใจด้วยนะคะทุกท่าน ว้ายดีใจดีใจอู้ทุกสูตรวันนี้1619มาแรงมากนะคะ3ตัวแตกเลยนะคะมึงจะจือบอสวงวิ่งข่อยบาทนี่แอดไปเมื่อทุกตารางเลยเลขดับก็1นะคะ1ดับไม่อยู่นะคะตัวของ1นะคะแต่ว่า1ดับชนเด่นนะคะแอดก็พยายามย้ำอยู่ให้เลือกเด่นนะคะทุกคนเพราะว่าสูตรมันมาชนกัน1หลายสูตรมากเลยนะคะ สูตรเจ้าแม่นะคะตัวเด่นแปลกนะคะทุกคนสังเกตไหมเห็นไหม8ดังมากๆมันหลบค่ะ สูตรหลานแปลกนะคะถ้าตัวไหนดังนางจะมาหลบนะคะแต่ยังไงก็อัดกันอยู่แล้ว19นะคะไม่สนใจค่ะ1920นะคะวันเกิดพศนะคะแอดบอกแล้วอัดได้อัดนะคะ มาจริงๆอุ้ยโปรดอย่าถามค่ะถูกค่ะถูกเยอะมากค่ะถูกที่บ้านเห็นไหมเล่นทั้งวันค่ะทุกคนเล่นทั้งวันก็โอนะคะโอ้ได้เมื่อสุดตารางโอ้ดีใจ เดี๋ยวเด้อ ขออนุญาตเขียนอันนี้ก่อนค่ะ สูตรของหลานก็เข้าไปเด้งอีกแล้วนะคะ สูตรของหลานตัวเด่นเด่นเด่นนะคะ แต่ว่าตัวเจาะไม่เข้านะคะ ตัวเจาะไม่เข้าทุกคนตัวสูตรดั้งเดิมก็เดินแล้วเฮ้ย ตัวเจาะไม่เข้านะคะ แต่ว่านางก็เน้นอยู่แล้วนะคะ 1619 นะคะ วันเกิดนางนะคะ วันเกิดหลานนะคะ ทุกคนออกจริงด้วย งวดก่อนออกพศออกเลขรถพ่อ รอบนี้ออกวันเกิดหลานเต็มๆเลยนะคะ แล้วก็เลขฝันแอดนะคะ มีใครได้ไหมเลขฝันแอด โอ้ย แอดไปตัวใดแอดก็บอกเมื่อเด้อ อย่าสิด่าแอดเด้ อันนี้ก็เข้านะคะ ทุกคนเข้านะคะ มันมาแล้วค่ะ มันมาแล้วนะคะ มันมาแล้วนะคะ มันมาแล้ว เลขแม่ก็มานะคะ เลขแม่ก็มาแล้ว เลขแม่นะคะ เอ้ย 1619 นะคะ ทุกคน เด้งนะคะ 1 เด้งนะคะ เดี๋ยวนะคะ แอดมึน <laughs> สูตรหวยอยู่นี่นะคะ ตัวเจาะไม่เข้านะคะ ทุกคน หวยออกแล้วนะคะ เดี๋ยวแอดทำเลขดับให้ก่อน 16 หางก็เข้านะคะ ให้ดูนะคะ ทุกคน อุ้ย ใครพลาดใครพังงวดหน้าเอาใหม่เด้อ 16 หางเข้าแล้วนะคะ แอดได้ทุกสูตรเลยค่ะทุกคน แอดได้ทุกสูตรเลยนะคะ นี่ทุกคน ใครได้ใครหมานใครเฮงใครปังนะคะ ดีใจด้วย อันนี้ก็เข้าบนตรงๆ นี่นะคะ แอดบอกว่าแอดจะกลับมาเอาอันนี้ด้วยนะคะ ทุกคน ได้ 2 ตารางเลยนะคะ โอ้ เลิศเนาะ นี่นะคะ ก็เข้าไปนะคะ นี่นะคะ ก็เข้าไปนะคะ เดี๋ยวค่อยเขียนเนาะ ผล 561 561 619 นะคะ 619 ตรงๆเลยนะคะ บนนี่ 619 เห็นอยู่บ่นี่ เรียบร้อยค่ะ เซตอีซอยนะคะ บนก็ 1 โอ้ย เข้าแล้วค่ะ เข้าแล้ว หามเลย หลังจากหลุดไปหลายงวดให้คุยเนี่ยค่ะ มีหลุดอันนึงก็คือดับไม่อยู่นะคะ แต่ว่าเด่น เพราะว่ามันเด่นเกินค่ะทุกคน 913 นะคะ นี่ 913 มาแล้วนะคะ 913 เนาะ เว้นไป 1 งวด เป็นตามสถิติหวยจริงๆด้วยค่ะ 913 นะคะ มันออกอะไรนะ มันออก 619 เนาะ 619 16 นะคะ เอ้ย หรือ 61 ว่า 16 เนาะ อันนี้ก็เข้าไป 9 กับ 1 นะคะ ว้าย 57 ไม่มี อันนี้ก็หลุดนะคะ อันนี้หลุด 916 ออกตายแต่ 16 กับ 19 เอ้ย 1 619 เนาะ 619 นะคะ แล้วก็ 16 ออกตายแต่ 06 กับ 16 19 เนาะค่ะ เดี๋ยวเด้อ เลขดับ แอดหาเลขดับก่อนนะคะ เอาเลขดับหายว่ะ เดี๋ยวแอดลงเลขดับให้ก่อน แต่ว่าสูตรดับตัวนั้นหลุดนะคะ สูตรดับตัวนั้นหลุดเลยนะคะ นี่นะคะ ทุกคนเอาอยู่นะคะ นี่ดับอยู่นะคะ เดี๋ยวแอดเขียนผลหวยก่อนนะคะ 619 นะคะ ดีใจค่ะ นี่นะคะ 619 นะคะ ทุกคน 619 นะคะ 619 นะคะ ก็วันเกิดนางเลยนะคะ เลขฝันมีใครได้ไหมคะ เลขฝันนะคะ บอกแล้วคนไปเยอะนะคะ 48 คนไปเยอะมาก มันไม่ปล่อยนะคะ ทุกคน มันไม่ปล่อยจริงๆด้วยนะคะ นี่นะคะ เลขแม่นะคะ เรียบร้อยนะคะ 916 นะคะ ชุดนี้นี่ เผลอไม่ได้ เฮ้ย แต่แปลกค่ะ มันออกสลับกันกับเลขแม่ 2 ชุดเลยเนาะ นี่นะคะ เลขแม่ก็เข้าอีกแล้วนะคะ ทั้ง 61 ทั้ง 91 เลยนะคะ ทุกคน 6191 นะคะ นี่นะคะ เลขแม่นะคะ 6191 เนาะ ให้ดูอันนี้ก่อนนะคะ ค่อยให้ดู นี่นะคะ เลขแม่โทรบวกเนาะ เอ้ย FC ก็คือสิหมานกันไปเนาะ อันนี้ก็เลขฝันแอดนะคะ เต็มๆนะคะ ทุกคน เต็มๆค่ะ <laughs> นี่นะคะ ทุกคน เลขฝันแอดได้อยู่บ่ค่ะ เอ้ย นี่เนาะ นี่นะคะ ทุกคน เลขฝันแอด ทุกคนก็เม้นอยู่ 316 319 นะคะ ว้าย เรียบร้อยค่ะ แล้วก็นี่เต็มๆนะคะ เต็มๆค่ะ เต็มๆ <laughs> โอ้ย เข้าทุกสูตร โอ้ย สูตรดับเอาบ่อยู่เฮ้ย ดับสูตรนั้นว่าแล้ว แต่ว่ามันชนเด่นกันเยอะ แอดก็แจ้งอยู่นะคะ ถ้าดับชนเด่นอย่าตัดทิ้งนะคะ เอา อันนี้ก็นี่นะคะ เต็มๆค่ะ มาแล้วนะคะ ทุกคน 1619 นะคะ นี่นะคะ วันเกิดหลานนะคะ อายุนี่เห็นไหม อายุกับวันเกิดเนี่ยมันน่า นี่หวยไทยแอดก็สิอัดอีกค่ะ หวยไทยแอดสิอัดอีก งวดก่อนนี่มา พ.ศ. นางนะคะ ที่บ้านก็แตกสามตัวกันไปนี่ พ.ศ. นางนะคะ เป็นอย่างนี้ทุกปีค่ะ ทุกคน ออกทุกปีจริงๆค่ะ นี่นะคะ วันเกิดนางนะคะ 19 อายุนางก็ 19 ย่าง 20 นะคะ นี่ อุ้ย เจ้าอย่าสิว่าเด้อ พวกข่อยก็ตามของพวกข่อยเด้ นี่นะคะ 169 ป๊าด ออกหมดเลยนะคะ เลขทำมาหากินแอด มึงอย่าเจอบาดนี่ ทั้งเลขทำมาหากิน ทั้งวินตารางอีกสองวิน แอดไปเบิ่งบิลก่อนเด้อบาดนี่ วิ่ง 1 อีก เอามารายงานตัว โอ้ย ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณทุกท่านหลายๆ เนาะ อุ้ย พากันเก็งเลขขนาด 19 น่าจะได้กันเยอะอยู่ค่ะ เพราะว่าเก็งเลขกันขนาดเลย <laughs> 16 19 นะคะ อู้ แต่ว่าหลายๆ ท่านชอบ 8 กันเยอะมากเลยนะคะทุกคน เออ หลายๆ ท่านนี่ชอบ 8 กันเยอะมาก 48 68 อีหยังนะแม่ แต่ว่าเห็นไหมนี่มันติดดับหมดเลยนะคะ พวกนี้นะคะ มันก็ดับอยู่นะคะ สูตรนี้นะคะ แล้วอีสูตรนั้นอยู่ไส ก็ทำให้ดูเป็นแนวทางนะคะ ทุกคนก็เอาไปพินิจพิจารณา เอาไปวิเคราะห์กันดูนะคะ เป็นเพียงแค่แนวทางเด้อ แอดก็เน้นก็ย้ำอยู่ค่ะ อย่าสิด่าแอดเด้อ แอดก็ทำตามสูตรนะคะ ทำตามสูตร ถ้าดับไม่อยู่ก็ด่าสูตรโลด อย่ามาด่าข่อยเด้อค่ะ โอ้ย เดี๋ยวให้โซ่อันนี้ก่อนเด้อค่ะ นี่ เต็มๆ นะคะ ทุกคนก็เข้าทุกสูตรเลยนะคะ มีหลุดอยู่อันหนึ่งสองอันบ่ นั่นแหละค่ะทุกคน สูตรดั้งเดิมก็เดินแล้วนะคะ สูตรดั้งเดิมก็เดินแล้วค่ะ นี่นะคะ แอดก็เน้นให้แล้วนะคะ ที่เน้นนี่เพราะว่ามันทำเป็น 3 ตัวได้ก็คือ 196 296 396 นะคะ อันนี้คือหลักการของแอดนะคะ ทุกท่านจะเห็นแอดติ๊กไว้นะคะ แอดติ๊กไว้ นี่งวดหน้า 29 คักๆ นะคะ เหลืออีก 289 นะคะ เลขที่แอด นี่แอดสิไปอัดหวยไทยคักๆ เบิ่ง มึงอย่าจื่อ เห็นไหมเลขมันกระโดด แอดว่าแล้วนะคะ แสดงว่างวดนะ มันจะมาทรงนี้นะคะ ทุกคนนี่ เลขกระโดดตามที่เราปรึกษากันจริงๆ นะคะ ทุกคน โอ้ย หลายๆ ท่านก็มาปรึกษามาโสเหล่กันเนาะ มาปรึกษามาโสเหล่หวย ขอบคุณทุกท่านนะคะ ทุกคนทุกแนวทางเลยนะคะ ที่ได้เอ่ยชื่อก็ดี ไม่ได้เอ่ยชื่อก็ดีนะคะ โอ้ย หลายๆ ท่านก็แม่นนะคะ หลายๆ ท่านก็แม่นกันเลยนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเขียนตัวเลขก่อน เลขมันกระโดดจริงๆ เห็นไหม บอกแล้ว มันอยู่ในนี่แหละนี่ 619 มาจริงๆ ด้วยนะคะ นี่แอดที่แอดติ๊กไว้นะคะ ตัวเดิมเลยนะคะ 619 นะคะ 16 ใช่ไหมคะ เดี๋ยวติ๊กไปก่อนนะคะ 9 นะคะ 9 มาหนึ่งตัวนะคะ 9 มาหนึ่งตัว 6 มาสอง 6 นะคะ 6 มาสองตัวนะคะ หนึ่ง สอง 6 มาสองตัว 1 มาสอง อู้ 1 จะแซง 9 แล้วนะคะ โอ้ 1 ตามตูดมาติดๆ ก็คือตัวเด่นเลยนะคะ นี่นะคะ ก็ตามสถิติเลยนะคะ นี่ใครว่าสถิติหวยไม่มีประโยชน์นะคะ ใครว่าสถิติหวยไม่มีประโยชน์นะคะ ทุกคนนี่ บ่แม่นเด้อ พวกเจ้าอย่าสิดูถูกมันเด้อ สถิติหวยใครว่าไม่มีประโยชน์นะคะ ก่อนที่เราจะลุ้นกันนะคะ 9813 นะคะ เด่นมากเลย 9813 นะคะ ที่เด่นนะคะ 1 กับ 3 เนี่ยอยู่อันดับที่ 3 แต่ว่า 9 นี่มาเป็นที่ 1 นะคะ ก็ไม่ผิดคาดนะคะ แล้วเราก็คุยกันว่ามันจะออกผลหวยเก่าเนาะ หวยเก่าตัวไหน 19 เยอะมากนี่เห็นไหม 61 นะคะ ที่ทุกคนบอกว่าจะไป 19 นะคะ นี่ตัวอื่นนี่ไม่ต้องไปเอาเลยเนาะนี่ ตัวอื่นที่มันไม่มีในนี้นะคะ แอดก็แจ้งอยู่นะคะ นี่นะคะ 619 มันมาจริงๆ นะคะ นี่แอดบอกอยู่นับย้อนไปถึงตรงนี้นะคะ เนาะทุกคน สถิติหวยเลิศมากเลยนะคะนี่ มันออกจริงๆค่ะ มันออกตามนี้เลยนะคะ คือเราเอาเฉพาะของวันศุกร์ เอ้ย วันพุธนะคะ เดี๋ยววันศุกร์เรามาโซเลกันอีกนะคะทุกคน โอ้ย คัก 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 คักอีหลีเด้อ สูตรหลานเด้อ ตัวเด่นนะคะ แอดได้วิ่ง แอดได้รูดด้วยนะคะ อุ้ย แอด อุ้ย แอดถืกหลายค่ะ โดยเฉพาะ 19 นะคะ 19 16 นะคะ เลขฝันด้วยนะคะ ใส่คักๆโลดแล้วเหรอบาดนี้ก็มาส้นกันกับเลขเจ้าของนำเนาะ ส้นกันกับเลขหลาน แต่ว่าหลานเจาะไม่เข้านะคะ หลานเจาะไม่เข้าทุกคน ตัวเจาะไม่เข้านะคะ ตัวเจาะไม่เข้าเนาะ สถิติหวยนะคะ นี่ก็ตามนี้เลยนะคะ สูตรหลักก็เต็มๆนะคะ สูตรหลักก็เต็มๆ แล้วที่แอดบอกว่ามันจะย้อนมาออกสูตรนี้นะคะ มันจะย้อนมาออกตัวนี้นะคะ ถ้าย้อนออกตัวนี้นะคะ ก็เต็มๆค่ะ นี่ 196 นะคะ เต็มๆนะคะ นี่ เต็มๆค่ะ ไม่รอดค่ะ เรียบร้อยนะคะ นี่ เรียบร้อยค่ะ ทุกคน เต็มๆ 196 นะคะ ที่แอดจับให้นะคะ แต่ว่าอันนี้แอดไม่ได้จับค่ะ มัวแต่มาจับอันนี้นะคะ แต่ว่าติ๊กไว้ให้อยู่นะคะ นี่ 196 296 396 พวกนี้มันจะทำเป็นสามตัวได้นะคะ หวยออกแล้วก็แม่นจังซี่ล่ะค่ะ นะ อย่าสิมาว่าข่อยเด้อ เลขทำมาหากินข่อยก็ให้เบิ่งเด้อ เลขหลานแอดก็บอกให้เน้นอยู่เด้อค่ะ เลขหลานเลขแม่เนาะค่ะ แอดก็ให้เบิ่งเมิดซุอันเนาะค่ะ อย่าสิว่ากันเด้อ เลขดับอยู่ไสล่ะ เลขดับข่อย เอานี่นะคะ ทุกคน นี่คือเลขทำมาหากินของแอดนะคะ ก็เต็มๆนะคะ โอ้ ดีใจ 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 เอามาดูนะคะ อันนี้เลขดับ ทุกท่านอาจจะแบบว่า โอ้ ไม่ต้องเอาแล้วเลขดับ ทำให้แบบว่า ทุกคนตัดสินใจกันเอานะคะ เอาไปพินิจ เอาไปพิจารณากันเอานะคะ มันก็ให้ดับอย่างนี้เนาะ แอดก็ไม่รู้จะว่ายังไงนะคะ ทุกคน สูตรมันให้มาอย่างนี้นะคะ ตอนมันดับอยู่มันก็ดับอยู่นะคะ แต่ว่าตอนเราต้องสังเกตด้วยนะคะ ว่าเลขมันชนกันเยอะนะคะ เลขมันชนกันเยอะ มันชนกันเยอะจริงๆค่ะ 1 งวดนี้ไม่น่าตัดออกนะคะ แอดก็เน้นก็ย้ำหลายๆท่านแล้วนะคะ เน้นก็ย้ำหลายๆท่านแล้วเนาะ ว่ามันไม่น่าตัดออกนะคะ ทุกคน แต่ว่าเลขดับแต้มนี่เอาอยู่นะคะ ดับแต้มเนาะ 26 27 28 ตายบ่ โอ้ 7 ไม่มาจริงๆด้วยเฮ้ย ห่วย นี่นะคะ เอาไปพินิจพิจารณากันดู เอาไปวิเคราะห์กันดูนะคะ ทุกแนวทางนะคะ มีเข้ามีหลุดทุกคน ทุกแนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ ก็เอาไปเป็นประกอบการตัดสินใจนะคะ ประกอบการตัดสินใจอยู่ที่ดวง อยู่ที่ทุกคนเลือกสูตรด้วย อยู่ที่ดวงด้วยนะคะ แต่ว่ามันออกผลเก่าเนาะ มันออกหวยตัวเก่าจริงๆนะคะ มันออกหวยตัวเก่านะคะ เอ๊ะ แอดไม่น่าย้ายไปเล่มนั้นเลยนะคะ แล้วก็ลืมคราวนี้ เอานี่นะคะ มาแล้วนะคะ เลขดับ ยังอยู่ที่ดับ 1 นะคะ ยังอยู่ที่ดับ 1 นี่ค่ะ ทุกคนยังอยู่ที่ดับ 1 นะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นดับแต้มนะคะ ดับแต้มก็ดับอยู่นะคะ ดับแต้มนี่ดับอยู่เด้อนี่ค่ะ ดับแต้มดับอยู่เนาะ อันนี้ให้ไปที่ดับ 1 ค่ะ ยังอยู่ที่ดับ 1 นะคะ ก็รอดูของหลานนะคะ ว่าจะมายังไงหลายๆท่านก็เอาไปพินิจพิจารณาเอาไปวิเคราะห์กันดูนี่อ่านระดับด้วยค่ะ อันนี้เป็นสูตรของหลานนะคะ วันเกิดนางก็มาเต็มๆนะคะ วันเกิดนางเลขทำมาหากินแอดเนาะ ก็ได้เด้งกันไปนะคะ ใครได้เด้งแอดดีใจด้วยนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวแอดสรุปให้อีกทีนะคะ เด้งเลยค่ะ สูตรหลานนะคะ โอ้ย 1 นี่ไม่มีใครมองเลยเนาะ 1 นี่ 1 ไม่มีใครมองเลยสูตรหลานนี่ โอ้ สูตรหลานนี่ทิ้งไม่ได้ค่ะ โอ้ สุดยอดอีหลีค่ะ สูตรหลาน ตัวเด่นนะคะ ตัวเด่นตัวเจาะนี่ ตัวเจาะไม่เข้าค่ะ ตัวเจาะไม่เข้านะคะ ตัวเจาะไม่เข้าเลยค่ะ ตัวเจาะนี่ขออภัยนะคะ สำหรับสายเลขตัวเจาะนะคะ มันออกเลขวันที่อีกแล้วที่ให้ดูท่า เข้าเป็น 11 นี้นะคะ นี่นะคะ ตัวเจาะไม่เข้านะคะ ตัวเจาะไม่เข้านะคะ นี่เนาะ ตัวเจาะไม่เข้าเลย แต่สายเรารูด รูดคือรอดนะคะ รูดคือรอดตัวเด่นนะคะ แอดก็เน้นก็ย้ำอยู่นะคะ ขอแค่ตัวเด่นนะคะ สายรูดก็ได้เด้งแล้วละค่ะ นะคะ เต็มเต็มค่ะ เต็มเต็มนะคะ เอานี่นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดก็ลาไปก่อนเด้อทุกคน นี่นะคะ แคปไว้นี่วันเกิดนางนะคะ ออกแล้ว พ.ศ. ออกแล้ว วันเกิดออกแล้วนะคะ จะเหลือ 20 เนี่ยค่ะ เหลือ 20 ยังไม่ออกนะคะ เนี่ยมันสองงวดติดเลย บางทีมันก็ไม่น่าเชื่อนะคะ ก็ที่บอกว่านางเห็นยายแก่ๆนั่นแหละ ก็เลยพากันตามอายุนาง เพราะนางเห็นอยู่คนเดียวค่ะ แอดก็บอกอยู่นะคะ ว่านางเห็นจริงๆนะคะ นางไม่ได้ฝันนะคะ นางเห็นยายแก่ๆมานั่งอยู่ที่บ้านค่ะ ยายแก่ๆมานั่งอยู่ที่บ้าน นางเห็นคนเดียวก่อนวันที่จะกลับ แล้วนางก็กลับวันที่ 19 ด้วยนะคะ ไปขึ้นเครื่องวันที่ 19 มันก็เลย มันน่าตามมาก หวยไทยแอดก็ไม่รู้จะออกไหม แต่แอดก็จะตามค่ะ แต่ว่าที่บ้านได้มาเยอะแล้วนะคะ เพราะว่าเป็นเดือนเกิดนางแล้วนะคะ ก็ตามทั้งเดือนค่ะ ทุกคนก็ลองตามดูนะคะ ทั้งทุกหวยนั่นแหละค่ะ แอดไม่รู้ว่าจะมาไหมนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนเด้อ ขอให้หมานนะคะ ขอให้เฮง ขอให้ปัง ขอให้โชคดีนะคะ อุ้ย เลขฝันแอดเนาะ ว้าย เลขฝันข่อยคือแม่นแท้ว่า ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปัง ขอให้โชคดี แตกสามตัวตรงนะคะ ไสละเลขดับข่อย เอานี่นะคะ ทุกคน เลขดับนะคะ นี่นะคะ ดับ 1 อีกแล้วค่ะ ดับ 1 อีกแล้ว แอดก็ไม่รู้ว่าจะดับอยู่ไหมนะคะ รอดูตัวเด่นล้านนะคะ รอดูตัวเด่นล้านจะดับอยู่ไหม ส่วนท่านที่ตัด 1 ออกนะคะ โอ้ ขออภัยหลายๆ เด้อ ผู้ใดตัด 1 ออกค่ะ แต่วันเด่นมันชนดับนะคะ ดับมันชนเด่นนะคะ ต้องเลือกเด่นนะคะ ทุกคน แอดก็เขียนย้ำนะคะ ดับชนเด่นนะคะ เด่นชนดับให้เลือกเด่นนะคะ ยังไงต้องเลือกเด่นนะคะ ถ้ายิ่งโดยเฉพาะสูตรของหลานนะคะ แอดเห็นแล้วนะคะว่ามันดับ 1 นะคะ แต่ว่าหลานมันให้ 18 นะคะ หลานให้ 18 ยังไงก็ตัดทิ้งไม่ได้ค่ะ ตัดทิ้งไม่ได้นะคะ โอ้ สำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะ ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปัง ขอให้โชคดี แตกสามตัวตรงนะคะ สวัสดีค่ะ